ขั้นตอนการตรวจลานสายตา โดยวิธี Confrontation Test ขั้นตอนแนะนำตัวและสอบถามชื่อผู้ป่วย อธิบายให้ผู้ป่วยทราบถึงวิธีการตรวจ จัดท่าตรวจ โดยให้ผู้ป่วยนั่งเผชิญหน้ากับผู้ตรวจห่างกันประมาณ 1 เมตร ปรับระดับเก้าอี้โดยให้ผู้ป่วยและผู้ตรวจนั่งในระดับเดียวกัน ตรวจตาทีละข้าง โดยให้ผู้ป่วยปิดตาข้างหนึ่งไว้ ขณะที่ผู้ตรวจปิดตาด้านตรงข้าม ขณะตรวจผู้ป่วยจะต้องมองที่จมูกของผู้ตรวจตลอดเวลา ไม่กรอกตา ผู้ตรวจใช้นิ้วมือเคลื่อนมาจากด้านนอกเข้ามาด้านในอย่างช้าๆ เมื่อผู้ป่วยมองเห็นให้บอกทันที ผู้ตรวจจะขยับเปลี่ยนตำแหน่งของมือ โดยจะตรวจทั้ง 4 ทิศทางของลานสายตาคือ Upper และ Lower Temporal Quadrant Upper และ Lower Nasal Quadrant สลับตรวจตาอีกข้างหนึ่งในลักษณะเดียวกัน และบันทึกผลตรวจ